สวัสดีครับทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสรุปอัปเดตของแมป Pet Simulator X กันนะครับ เมื่อคืนได้มีการอัปเดตมาใหม่ ทีนี้เข้ามาใหม่ก็คือ ไข่ใบใหม่ ด่านใหม่ เกมพาร์ทใหม่ และก็ วิธีการใส่เสียงให้เพิ่มขึ้น ผมจะพาทุกคนมาดู ไข่ใบใหม่กันนะครับ สี่ฟองนี่ครับ ราคาก็ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะ แล้วราคาสุดราคา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไข่สุดท้ายค่อนข้างจะ ราคาเยอะที่สุด เพราะว่าโคตรแพงเลย สาม billion มั้งนะ สามพันล้าน สุ่มทีนี่เหลือร้อยล้านเลยครับ เพราะว่าผมทำการสุ่มจากเมื่อคืนไปแล้ว ค่อนข้างที่จะเก็บปวดมาก แล้วผมจะพาไปดู ประตูใหม่กันนะครับ ประตูนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ เข้ามาก็จะประมาณนี้ ปั๊บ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  นี่ครับ เลือดแตก นี่เลือดร้อยสิบล้านมั้ง เก็บเก็บเก็บ เก็บผูก ไม่ ถัดจากตรงนี้จะมีประตูครับ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงอยู่สำหรับมือใหม่ ว่าผู้เล่นเก่าๆค่อนข้างที่จะถูกอยู่ นี่ครับกล่องใหม่ เรื่องค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะ เก้า เก้าแสนล้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกมพาร์ทใหม่นะครับ ใส่สัตว์เลี้ยงห้าสิบห้าตัวเขาทำการกลับมาขายครับ เอากลับมาขายแล้วนี่ครับ แต่ผมก็ไม่มีปัญญาซื้อครับ เพราะผมไม่มีตังค์ ได้แค่มอง นี่ครับเกมพาร์ทใหม่ เพิ่มโอกาสการสุ่มสัตว์ ที่อะไรนะ ที่มันระดับสุดท้ายอ่ะ <laughs> นั่นแหละ ระดับนั้นแหละ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสุ่มได้หรือเปล่าคนที่ซื้อไปนะ <laughs> เพราะว่าผมจากการใช้ super lucky สุ่มนี่ผมยังไม่ได้เลย ออกยากมาก และผมจะมา สอนทำใส่สัตว์เลี้ยง ได้เพิ่มขึ้นกันนะครับ กลับไปจุดเริ่มต้นของ Fantasy World ก่อน คุณเห็นตู้ข้างหลังไหมครับ เอาสัตว์กลับมาแป๊บ นะครับ ตรงนั้นครับ คือ ที่จะทำใส่สัตว์เลี้ยงให้เพิ่มขึ้น ไปกันเลย วิธีการทำก็คือ คุณต้องมี สัตว์เลี้ยงทั้งหมด ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณต้องมีสัตว์เลี้ยงครบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบตัวภายในเกม คุณไม่เข้าใจใช่ไหม ผมจะอธิบายให้ฟัง เอาง่ายๆคือ คุณต้องมีสัตว์เลี้ยงของทุกตัว ของทุกตัว ทั้งหมด เอามาร่วมกัน ของทุกตัวมาร่วมกันได้ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบตัว เข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจผมจะอธิบายดี คุณต้องมีสัตว์เลี้ยงของทุกตู้ แล้วเอามารวมกันให้มันได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้ามซ้ำกัน ถ้าซ้ำมันจะไม่ได้ มันจะไม่เพิ่มนะตรงเนี้ย ที่ที่มันเขียนเก้าสิบสี่เนี่ย จะไม่เพิ่มนะครับ ถ้ามันซ้ำอ่ะ ซ้ำกับตัวเดิมอ่ะ เข้าใจนะ ที่ผมอธิบายไป นั่นแหละ คือการสุ่มจากตู้ต่างๆ ตู้สัตว์ต่างๆทั้งหมดภายในเกมนี้มารวมกันให้มัน ครบหนึ่งร้อยห้าสิบตัว และวิธีที่สองคือการผสมครับ สาเหตุที่ผสมก็เพราะว่า ผสมเอาตัว ดีเจกับ อี พี ก็ว่า เพราะว่าการสุ่มนี่ค่อนข้างจะ ออกค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะผมไม่มีดวง ใช่แล้ว ผมไม่มีดวง พวกคุณเข้าใจนะที่ผมอธิบายไป เข้าใจนะ ที่คุณเห็นก็จะสีว่าผมได้การทำไปบ้างแล้วจากเมื่อคืน นี่ผมก็ตื่นมาทำอีก นี่ครับ อัปเดตทั้งหมด หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ เนี่ยผมจะมาทดลองกันให้ดูนะครับ ถ้าคุณสุ่มได้ซ้ำมันจะไม่เพิ่มนะครับคะแนนสัตว์ตรงนั้น ถ้าคุณไม่อยากมีสัตว์เต็มกัน ให้คุณเปิดดีลีทสัตว์ไว้ครับตรงนี้ ตรงนี้ ไปดูกันนะครับ ว่าจะเพิ่มไหม นี่ครับ เพิ่มแค่หนึ่งตัวครับ เห็นไหมครับ ว่าสัตว์ที่มันซ้ำจะไม่เพิ่มให้นะครับ ต้องมีสัตว์ทั้งหมด ภายในเกมที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อ้าวคุณ ผมอยากอธิบายให้อีกทีครับ คุณต้องมีสัตว์ทั้งหมด ภายในเกมนี้ที่ไม่ซ้ำกันให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับ ใช่ครับ พวกคุณฟังไม่ผิดหรอกครับ หวังว่าคลิปนี้พวกคุณจะเข้าใจนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปผมนะครับ